สวัสดีจ้า วันนี้สไบจะแกงอันนี้นะคะ แกงปลากรอบค่ะ หรือเขาเรียกว่าต้มโคล้งเด้อค่ะพี่น้อง ต้มโคล้งปลากรอบปลาแห้งเด้อจ้า มาเลยจ้า มาทำกันเลยจ้า คั่วพริกก่อนนะจ๊ะ ใส่มะขามกันนะจ๊ะทุกคน ปรุงรสกันเลยนะจ๊ะ เหมือนเดิม รสดีของเรานะจ๊ะ ปรุงไปเลยจ้า ตักพริกที่ตำไว้นะ ใส่หม้อไปเลยจ้า ต้มโคล้ง เผ็ดๆจี๊ดจ๊าดเลยเด้อพี่น้อง เลิศ ใส่เกลือนิดหน่อยนะจ๊ะ ใส่มะนาวด้วยนะ สไบต้องการแบบเผ็ดๆแซ่บๆเลยเด้อค่ะพี่น้อง ใส่บักนาวไป มันจี๊ดจ๊าดนะจักหน่อยค่ะ โอ้เสร็จแล้วก็ชิมนะคะ ซิมกันเด้อพี่น้อง โอ้สีสัน รสแมนแตนค่ะ น้ำเดือดแล้วนะจ๊ะทุกคนหลังจากปรุงรสเสร็จแล้วนะ ใส่ปลาลงไปเลยจ้า โอ้ สุดยอดค่ะ อืม ใส่ผักหวานลงไปเลยจ้า แกงปลาย่างใส่ผักหวานด้วยพี่น้อง น้ำเดือดแล้วใส่ผักลงไปเลย โอ้ โอ้ สวัสดีจ้าพี่น้องมาเด้อมากินต้มโคล้งใส่ผักหวานเด้อค่ะ ต้มโคล้งปลาแห้งใส่ผักหวานมามามากินน้ำกันจ้าแซ่บๆค่ะพี่น้องอู้เดือดๆเลยจ้า มามาจ้า